คาถาเรียกโชคลาภ คาถาขโมยดวง จากตำราพิชัยสงคราม ใช้ท่องเพื่อดึงดูดดวงดี เรียกโชคลาภเข้าหาตัว หลายคนจึงนำมาใช้ท่องกับการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เป็นเคล็ดให้ได้ลาภก้อนโต โดยจะท่องหรือฟังก่อนวันหวยออก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ